ถ้าคุณยังมีความเข้าใจว่าการทำออนไลน์ มันจะต้องเริ่มจากการค้นหาตัวเอง วันนี้เกดบอกเลยนะคะว่า ยุคนี้หมดเวลาหมดยุคที่จะไปค้นหาตัวเองแล้ว เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของการประดิษฐ์ตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ วิธีการง่ายๆเลยลองสังเกตดูก็ได้ค่ะว่า อะไรที่เราชอบคิดแล้วก็ชอบทำบ้าง แต่ถ้ามันไม่มีมันคิดไม่ออกก็ลองถามก็ลองดูก็ได้ค่ะว่า เพื่อนเราคนใกล้ตัวเราเขาชอบมาถามคำถามอะไรกับเรา เหมือนชอบมาคุยหรือมาขอความคิดเห็นอะไรกับเราบ่อยมากที่สุด หรือถ้ามันยังไม่มีอีกนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ เอาแบบนี้เลยก็ได้ อะไรที่เราเป็นสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ และเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นแบบนี้จังเลย หรือว่าฉันอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้จังเลย เหมือนตัวที่เกดเองอะตัดสินใจเข้ามาทำออนไลน์ ไม่ได้บอกว่ารักออนไลน์ตั้งแต่แรกนะคะ ไม่ได้ใช่รักแรกพบ แต่เกดแค่ชอบรูปแบบการทำงาน ชอบรูปแบบการใช้ชีวิต และก็ชอบทางไหลของเงินของออนไลน์เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าคนที่ทำออนไลน์ได้คือคนที่สามารถใช้ความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรงานออนไลน์เป็นงานสร้างสรรค์ มันต้องคิดงานใหม่สร้างวิดีโอ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหรือคิดงาน create งานของตัวเอง ซึ่งมันไม่ใช่เหมือนงานประจำที่เรามีภารกิจการงานชัดเจนอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปทำตามนโยบายได้ไม่ได้ชี้วัดกันแทบไม่ได้มีตัวชี้วัดอะไร สุดท้ายสิ้นเดือนก็ได้เงินเดือน เท่าเดิมหรือขึ้นเงินเดือนตามขั้นบันได แต่งานออนไลน์ไม่ใช่ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ออนไลน์เดือนละล้าน อะไรบ้างที่เราต้องทำเราต้อง list ออกมาค่ะ แล้วต้องทำให้ได้ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เมื่อเรายิ่งทำ ใหม่ๆนะคะ เราไม่ต้องคำนึงถึงความ perfect เราทำให้ได้ปริมาณเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ใน feel ของเราที่เราอยากจะทำและอยากจะเรียนรู้และอยากจะเป็นมันนะคะทำค่ะทำไปทำไปเรื่อยๆ แล้วปริมาณมันจะการันตีคุณภาพเอง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกพัฒนาขึ้นเองนะคะ อย่าลืมหมดยุคของการค้นหาตัวเองแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นยุคของการประดิษฐ์ตัวเองขึ้นมาใหม่ ถ้าไม่รู้ว่าใครมาถามอะไรเราบ่อยๆ ถ้าไม่รู้ว่าเราชอบอะไร ก็ให้รู้ว่าเฮ้ยกูอยากเรียนรู้อะไร อยากจะเป็นอะไร หรือรักในผลลัพธ์ของงานอะไร <coughs> เท่านั้นเองนะคะ โอเคนะสำหรับใครที่อยากจะเอาประสบการณ์ของคุณเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ คอร์สนี้เกดให้เฉพาะคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ทัก inbox ด่วนนะคะ เกดให้ราคาจากราคาเต็ม 9,900 ลดเหลือ 4,500 แต่ 20 ท่านแรกเกดให้เลยนะคะ ในราคา 1,900 บาทนะคะ ก่อนปีใหม่นี้เราได้เจอกันแน่นอนเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะโบยบินในปี 2021 แล้วพบกันค่ะ